กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านเด้อ พบพ่อกับซ่องแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้องบรรยากาศยามแลงๆเมื่อนี้แม่น้องแก้มบุ๋มมาขุดจิหล่อพี่น้องกับไผพี่น้องทารุ่นทาส้มกันว่า หามากับไผแหน่เนาะ อืมพ่อใหญ่จ่อยไทยสองมื้อสิแล้วเลยเด้ จะเสร็จสับแล้ว ขุดจิหล่อกระมวยกระมวยอยู่ เฮาเพิ่นมาลิ้นเฮาต้องใส่เวียกเพิ่นเนาะ <laughs> ต้องขุดจิหล่อเลยว่ะ อยู่เฮือนอยู่เฮือนจะขุดหรือบ่ขุดอยู่ ฮ่าเห็นบ่ สนีไทยนาหุดเปลี่ยนน้องตาลพี่น้องพูน จิหล่ออ้อ <laughs> ขุดจิหล่อนำกันเด้อปลาลุงเอ้ย บรรยากาศยามแลงๆเนาะ ขุดจิหล่อตามท้องไร่ท้องนา
โอ้หาหูเนี่ย
มันบ่มีฮูบ่
หาหาหูเนี่ย
สงสัยมันห่าง ว้ายข้าวน้ำบักจับได้เฮ้ย
มาบ่ได้ได้
เอาดีๆได้เฮ้ยเอาดีๆได้เฮ้ย
ห้ามเบิดซะแหละโอ้ยมีแต่อวยก็อวย
นี่แต่อวยกับอวยห้ามมันซะแหละเนาะ พ่อใหญ่เจ้าไอ้เนี่ยซ้อมได้พี่น้องเอ้ย ซ้อมพอยังซ้อมบ่อยากให้ห้ามบ่อยากให้ไถนาห้าม ยันไถนาห้ามแล้วก็เว้าอยู่ โอ้น้องตาล เฮาสิเลาะขึ้นเทิงพุ่นแหละป้าลุงเอ้ย พ่อใหญ่จ่อยคนดุนั่นอยู่แถวทงไร่ทุ่งนา วาบวาบอยู่ ดุแท้ได้ น้องตาลเป็นอะไรเมื่อยบ่ จังให้สนี่เปลี่ยนน่ะเมื่อยแห้งบ่ เฮ้อ โหไทยซองมื้อสิแล้วเด้อนะเฮ้ยเครื่องเบื้องนี้เนาะ ไวเติบเนาะ ไทยกับพ่อใหญ่สองคนนะ
ว่านใครก็
ก็ไวส่ำนี้แล้ว นู่นตัวนี้ก็ได้มาส่ำนี้แหละตัวนี้ห้าคำก็จะว่าอยากแล้วบ่จักแถวนี่เนาะ ไทยสามสี่มื้อสี่มื้อก็แล้วเนาะ
แล้วแล้วแต่เนี้ยครับเป็นหรอ
บ่สี่มื้อก็แล้วบ่จักนี่วะ สี่ห้ามื้อพุ่นเลย อื โพน นางไทยนา กี้บ่ต้องไทยดอกกล้ามพอสามนั่นอยากไทยให้ไทยนา กิกกี้ก็อยากไทยพี่น้องเอ้ย เฮ้ยเอื้อยสนีไทยนาเด้อจ้า บ่บ่บ่ ข้าวไทยเฮ็ดหยัง ยังน้อยยังเด็ก ยังเป็กยังเปอะ
อืม อืมอืม
เอื้อยสนีไทยนาพี่น้องไทยหดนาพู โอ้น โพดโพดโพดลองทางต้นแดงผู้หาม เลาะเบิ่งดูทางต้นแดงผู้ คนขุดจิหล่อค่ะพี่น้องเอ้ยมันสิได้จากโตเด้เนาะ บ่บ่ไปไหว้หมวกคนร้อย
บายดีป่าลุง
อยากขับอยากไทยล่ะ <laughs> ไทยบ่ได้ดอก
ได้เอ้ย
ยังแน่เนาะแน่ๆไทย
เอาไทยอยู่เมื่อวานนี่
ไทยบ้านนี่ก็ไทย โอ้ย
เมื่อวานนี้ไทย
อ่าห้ามมันก็ถึกพี่น้องเอ้ย ร้อยพักกะแยงนะใส่มีหน้าไม่เท่าแหลมบ่ กิกกี้จากไทยหน้าซอยป่า โอ้สิแล้วให้ให้นางอะไรได้อพี่น้องเอ้ย นางก็เก่งได้โยมซะนี่นี่เก่งสุดยอดเลยฮะว่าลิ้นว่าหัวเด้อพี่น้องเด้อ ไทยได้แต่ว่า แต่ว่าติดบ่ได้เอ้ามึงตายบ่บัดนี้เอ้าเอ้าเอ้า เอ้า เอ้าโอ้สุดยอดเลยเฮ้ยสุดยอดเลย อื้อเด้อ เฮ้อเอาเอา เอา เป็นอะไรเจ้า บรรยากาศ ยามแลงพี่น้อง พวกน้องขอถือกระโขเลาะอยู่แถวนะ พวกโงนพ้นกะ เบิ่งคือสิตกอีกเลยแหละพี่ป้าลุงเอ้ย พ่อใหญ่จ่อยไถนาสองมื้อนี้เนาะ กะนาก็บ่ได้หลายดอกพี่น้องเอ้ยสิแล้วเลยเด้นี่ เพราะว่าเพิ่นไถมื้อหนึ่งสิบกว่าไร่ ไถกับน้องต้าน มื้อที่สองให้พ่อน้องอเนยพ่อน้องอเนยมาไถซอย ประมาณสี่ห้ามื้อก็แล้วเลยพี่น้องเอ้ย ขุดจีหล่อกับน้องขอด แถวทุ่งนา โอ้น้ำไม่นาก็มีเด้อ อืม อืมน้องขอดขุดจีหล่อพี่น้อง อืม
ยังออกยังอยู่เลย
โอ้สลามอย่างสองคนโอ้ วาบวาบโอ้ สาวหัวแตกพี่น้องเอ้ย อืมตัวใหญ่เนาะอืมอันดีนะ นี่ควายหนึ่งนี่ นี่นี่นี่ คุณโลดแถวกันหน้ากับคะแนนถม อืมสัญญม <laughs> แบบมันสิแล้วแล้วเพิ่นโง่ว่าท่านนะนะ อยู่หน้ากันยังไทยบ่แล้วบ่
นะ
อืม
อีกสองมื้อ อื่นมือเออเขากินแล้วครับ
อืม
นี่ เดี๋ยวสอบอยู่
เป็นอะไรซับซ้ำ
อืม
อืม
นี่
อืมตัวใหญ่เลยเด้ออยู่เดินเที่ยงแห่งลายควายมันนะ หลายๆ
ได้ปะ
อืม
ผมก็
อืม อืมรถไถล่มเลยพี่น้องเอ้ย
นะ
พอน้องอันเนยมาเอาเลยพอ <laughs>
นี่มันลง
อ่า เป็นอะไรบ้านนี่ อืม ล้มเด้อลอย น้องแก้มบุ๋มกับน้องอาเนยพี่น้อง
นี่
อืม
ตัวใหญ่
โตใหญ่แล้วยังมามันเริ่มมั่นเลยเนาะ
อืม ตรง
จากมือจะออกมาขุดอยู่
ว่าให้ฝนตก
หากเขาเจ้าซื้อร้อยโตต่อสาวพัน
หืม นี่คือไหน นี่คือคุดอยู่พ้น
ฮะ ย่างตามคันลงมาจะเข้าหก เบิ่งเสียมถึงน้องเด้อ อืมกะขู่กันนะ
ขอบบ่ได้เลย
<laughs>
ถึงแล้ว
อะไรปะลุงคลิปนี้ก็ขอจบไว้สำนี้เด้อผักเบิ่งผักส้มคลิปต่อไปเด้อปะลุงเอ้ย สบายดี สิขุดจิหล่อต่อเนาะ